เช้าวันถัดมา แสงแดดยามเช้าสาดส่องไปทั่วไร่กาแฟ ขวัญฤดีที่เตรียมตัวไว้อย่างกระตือรือร้น หยิบหมวกใบเก่าๆ และผ้าผูกคออย่างกระฉับกระเฉง ขณะที่ภูผากำลังรออยู่ที่ลานหน้าไร่
ภูผากำชับด้วยน้ำเสียงเย็นชา วันนี้งานจะหนักกว่าปกติ คุณไหวแน่นะ ขวัญฤดีพยักหน้า พลางยกคางขึ้นเล็กน้อย เผยท่าทีดื้อรั้นออกมา ฉันไหวค่ะ คุณไม่ต้องห่วง ภูผาเลิกคิ้วมองเธอแวบหนึ่งอย่างประหลาดใจ ราวกับไม่คิดว่าเธอจะยืนยันคำพูดอย่างไม่ลังเล ขณะที่เขาเดินนำทางไปยังแปลงกาแฟ พร้อมกับส่ายหน้าเล็กๆ เหมือนจะบอกว่า เธอยังไม่รู้จริงๆ ว่าจะต้องเจอกับอะไร
งานในวันนี้ไม่ง่ายเลย ขวัญฤดีต้องใช้มือขุดดินแข็งๆ เพื่อเตรียมแปลงเพาะปลูกใหม่ แดดที่แผดเผาทำให้เหงื่อหยดไหลทั่วใบหน้า ร่างกายเริ่มอ่อนล้าจากการขุดดินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภูผายืนสังเกตการอยู่ห่างๆ ยังไม่สนใจช่วย แต่ดวงตาเขาแอบจับจ้องการทำงานของเธอด้วยความพินิจอย่างเงียบๆ
ขวัญฤดีหยุดพัก สูดลมหายใจยาว ขณะที่ภูผาก้าวเข้ามาใกล้พลางพูดด้วยน้ำเสียงเฉียบ ถ้าคุณไม่ไหวจะหยุดพักก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่าหรอก
คำตอบนั้นทำให้ภูผาเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองเธออย่างครุ่นคิด ขวัญฤดีเองก็รู้ตัวว่าเธอไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้โดยง่าย แม้จะรู้สึกท้อแท้ในใจ แต่ก็ยังอยากพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า เธอทำได้จริงๆ ความมุ่งมั่นในดวงตาของเธอนั้นทำให้ภูผารู้สึกถึงความดื้อรั้น และจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ของหญิงสาว
เวลาผ่านไปจนกระทั่งงานในแปลงกาแฟเสร็จลง ขวัญฤดีเหนื่อยจนแทบล้มลง แต่รอยยิ้มเล็กๆที่มุมปากเธอก็ยังคงมีอยู่ ภูผามองเธอด้วยความทึ่ง เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่มีความดื้อและมุ่งมั่นถึงเพียงนี้มาก่อน แต่ก็ยังไม่ได้เอ่ยคำชมออกมา เขากลับหันไปพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ พรุ่งนี้จะต้องทำงานหนักกว่าเดิมนะ คุณจะยังไหวอยู่หรือเปล่า
ขวัญฤดียิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ ถ้าไหว ฉันก็จะทำ แต่ถ้าไม่ไหว ฉันก็จะทำจนเสร็จค่ะ คำตอบนั้นทำให้ภูผายิ้มบางๆ อย่างที่เธอไม่ทันสังเกต
ขณะที่เดินกลับที่พัก ขวัญฤดีรู้สึกได้ว่าภูผาเริ่มมองเธอแตกต่างจากเดิม แม้จะไม่ชัดเจน แต่เธอเริ่มสัมผัสถึงความเป็นมิตรเล็กๆ จากสายตาเขา คืนนั้น ขวัญฤดีนอนลงบนเตียง ความรู้สึกภาคภูมิใจที่เธอทำงานหนักได้จนจบทำให้เธอยิ้มคนเดียว เธอรู้ดีว่าภูผายังไม่ยอมรับเธอเต็มที่ แต่การท้าทายตัวเองให้ทนทำงานในไร่ต่อไป คงจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เขายอมรับเธอได้ และในอีกทางหนึ่ง มันทำให้เธอรู้สึกว่า การพิสูจน์ให้ภูผาเห็นว่าเธอทำได้ อาจไม่ใช่แค่เรื่องงานเพียงอย่างเดียว แต่เพราะบางสิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นในใจของเธอ โดยที่เธอไม่ทันสังเกต